มีปัญหาพวกเราต้องแก้ไข อย่าหวั่นไหวหาใครช่วยที ลองบวงสรวงบูชากันดีไหม แต่ทำไมเละเทะทั้งปี เมื่อเราต้องเจอเจอกับปัญหา ต้องไปกับแก๊งสายคิสคิสคิส ยิปปี้
ตอนไขปริศนาให้เจ้าชายแดนน้ำแข็ง เออ น่าจะเป็นถ้ำนี้ละ
มาอืมในที่สุดก็ถึงแล้ว
เย้เย้เย้ เรามาถึงแล้วเราถึงแล้ว
ถ้าอย่างนั้นจะรอช้าอยู่ทำไมเราก็รีบเข้าไปเอาบันทึกกันดีกว่า
อ่าถ้างั้น
ลุยเลยลุยเลย
ไป
ทำไมมืดขนาดนี้อะ
มองไม่เห็นเลยอะ
น่ากลัวจริงๆด้วยอะ
อย่างนี้ก็คงจะดีขึ้นแล้วนะ
ฮะทุกคนก้มลง โอ้โห อุ้ย ค้างคาวเต็มไปหมดเลยโอ้
โอ้ยโอ้ยเหนื่อยโอ้ยหัวใจจะขาดโอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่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 ทำไมเป็นเพราะไอ้เห็ดพิษของชิปปี้ป่านนี้เราคงจะตามสายคิสทันแล้ว
แหมลูกพี่ไม่ต้องมาตอกย้ำก็ใครจะรู้แล้วว่ากินเข้าไปแล้วจะเป็นอย่างนี้ถ้ารู้ก็ไม่กินหรอก
ไม่รู้ว่าตอนนี้พวกสายคิสไปถึงไหนกันแล้วอะ
ฉันรู้แล้วพวกสายคิดอยู่ไหน
ดูหินงอกหินย้อยพวกนี้สิสวยๆทั้งนั้นเลยอะ
ตรงนู้นเหมือนม่านเลยล่ะ
ความสวยงามที่เกิดจากธรรมชาติสร้างสรรค์มันช่างวิเศษจริงๆเลยอะเนาะ ทุกคนบันทึกแกรนฟอสอยู่นั่น
หา
บันทึกแกรนฟอส
เร็ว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 
เร็วเข้าเร็วเข้า
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนนิ่งไว้ ฉันคิดว่านี่อาจจะเป็นกับดักก็ได้อะ
แล้วเราจะทำยังไงกันดีล่ะอาวี
พวกเราจะต้องรักษาสมดุลน้ำหนักกันก่อนทุกคนทำตามที่ฉันบอกนะ เอาละทุกคนค่อยๆหันหลังช้าๆพร้อมกันนะเอาหนึ่งสองสาม
ฟังจากเสียงหินที่หล่นแล้วข้างล่างคงจะลึกน่าดูเลยนะเนี่ยอุ้ย
ต่อไปค่อยๆก้าวเท้าขวาหนึ่งก้าวพร้อมกันนะ หนึ่ง สอง สาม
อ๋อ โอ๊ย ฉันหายใจไม่ทั่วท้องเลยอะ
เอาหน้าอีกนิดเดียวเท่านั้นแหละทุกคนคราวนี้เดี๋ยวรับบี้หันตัวไปทางขวาสี่สิบห้าองศา จัมโบ้กับโพลหันไปทางซ้ายสี่สิบห้าองศา ส่วนทอกับฟล็อกกี้อยู่นิ่งๆนะ
โอเค
โอเค โอเค
เอาละทำพร้อมกันนะหนึ่งสองสาม ดีมากทุกคนคราวนี้รับบี้โพลทอสจะต้องก้าวไปข้างหน้าคนละหนึ่งก้าวจัมโบ้นายถอยหลังมาครึ่งก้าวนะ
แล้วฉันล่ะอาวี่
ฟล็อกกี้เราต้องพึ่งเธอแล้วนะ
อ๋ออย่าบอกนะว่าจะให้ฉันกระโดดจากแผ่นหินนี่ไปเอาบันทึกตรงโน้นน่ะ
ใช่แล้วฉันเชื่อว่าเธอทำได้แน่นอนฟล็อกกี้
ใช่เธอทำได้แน่ๆเลยฟล็อกกี้สู้สู้
สู้เขานะฟล็อกกี้
เธอทำได้แน่
ทุกทีเลย เอาเอาก็เอา
ทุกคนจำที่ฉันบอกไปเมื่อกี้ได้ใช่ไหม
จำได้
เตรียมตัวนะ หนึ่งสองสาม
เอา เฮ้ย
จะทำได้แล้วจะได้บันทึกแกรนด์ฟรอสมาแล้ว
เย้ เก่งมาก
เลยฟล็อกกี้เย้
ฟล็อกกี้ทำได้
เยี่ยมเลย
เย้
เออ ทำไมไม่มีอะไรเลยอ่ะ
เราอาจจะต้องใช้น้ำอัญชันเหมือนแผนที่ก็ได้นะ
เออใช่ใช่ใช่ถึงที่ท่าแล้วเราจะทดลองกันดูนะโพ
อืมอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ บันทึกแกรนด์ฟอส
เฮ้ย เออ
ฮะแบล็คเมจิก
เออให้แล้วพวกฉันเอง
เอาบันทึกคืนมาเดี๋ยวนี้นะ
ถ้าฉันทำลายบันทึกนี้ได้ก็จะไม่มีใครรู้เรื่องวิทยาศาสตร์ชาวบ้านก็จะงมงายเชื่อทุกอย่างที่ฉันหลอก
ไม่มีทางได้คืนหรอก
เฮ้ยเฮ้ย
เอาคืนมานะ ไม่ให้
ฮึบ ประตูฟุตบอลเก่ามือเก่าระดับฉันไม่พลาดอยู่แล้ว
เอาบันทึกคืนมานะแพนโด
เฮ้ยอย่าหวังว่าจะได้คืนเลยอาวี่ไม่มีทาง
นั่นฉันเองฉันเอง นี่ฉันรับเองจุกไว้พลาดโอ้โห
ไม่
บันทึกแกรนฟอส
เฮ้ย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 
อย่ากิ้งอย่ากิ้งไปไปทางอื่น
เป็นยังไงล่ะคราวนี้โดนซะบ้าง
บันทึกแกรนฟรอสถูกไหม้ด้วย
ฮะมีตัวหนังสือปรากฏขึ้นมาด้วยละ
แสดงว่าท่านแกรนฟลอสจะต้องใช้น้ำมะนาวเขียนบันทึกส่วนนี้แน่ๆเลยใช่แล้วล่ะเพราะน้ำมะนาวหรือของเหลวบางชนิดที่ใช้เขียนแทนหมึกในกระดาษน่ะเมื่อโดนความร้อนจากไฟก็จะทำให้ส่วนที่ถูกเขียนไหม้ได้ดียิ่งขึ้นจึงปรากฏเป็นตัวหนังสือสีน้ำตาลอย่างที่เห็นนี่ไงล่ะ
ท่านแกรนฟลอสฉลาดปราดเปรื่องสมกับเป็นนักวิทยาศาสตร์ในตำนานของดินแดนขั้วโลกเหนือเลยเนาะ
ข้าพระบาทภูมิใจในตัวพระองค์แทนราษฎรของพระองค์ยิ่งนักพระองค์เหมาะสมแล้วที่จะสืบราชบัลลังก์แห่งอาณาจักรน้ำแข็งในภายภาคหน้า
ท่านผู้เฒ่าชมซะเราเขินเลย ที่เราทำไปทั้งหมดก็เพื่อราษฎรของเราเท่านั้นเอง คือฉันคงต้องไปแล้วนะทุกคน สัญญานะว่านายจะไม่ลืมพวกเรานะ อืมฉันจะไม่มีวันลืมมิตรภาพดีๆที่ไซคิสทุกคนมอบให้กับฉันด้วยพวกเธอเองก็อย่าลืมเพื่อนจากแดนไกลอย่างฉันคนนี้นะขอบคุณที่พาฉันไขปริศนาจนตามหาบันทึกของแกรนฟอสพบ
ก็นายบอกเองว่าพวกเราเป็นเพื่อนนายอะแล้วทำไมเพื่อนถึงจะไม่ช่วยเพื่อนล่ะ
แหม เรื่องแค่เนี้ย
จิ๊บใจ
อืม ลาก่อนนะไซคิสท่านผู้เฒ่าและชาวป่าหันษาทุกคน
ลาก่อน ลาก่อนแล้วพบกันใหม่นะ ลาก่อน
คราวที่แล้วเพื่อนๆก็ได้ทราบถึงที่มาของพระราชกรณียกิจด้านการแพทย์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปแล้วนะครับวันนี้เราไปติดตามชมกันต่อครับ ปัจจุบันโครงการพระราชดำริด้านการแพทย์และสาธารณสุขได้ขยายขอบข่ายออกไปอย่างกว้างขวางเมื่อมีการเสด็จพระราชดำเนินแปรพระราชฐานเพื่อเยี่ยมราษฎรและทรงงานในโครงการตามต่างจังหวัดก็จะมีคณะแพทย์ที่ประกอบด้วยแพทย์ประจำพระองค์แพทย์หลวงและแพทย์อาสาสมัครจากหลายหน่วยงานและหลายสาขาวิชาคอยตามเสด็จพระราชดำเนินไปในจังหวัดนั้นๆเพื่อร่วมปฏิบัติงานในการรักษาอาการป่วยของประชาชนที่อยู่ห่างไกลและขาดแคลนทุนทรัพย์ในการรักษา เพื่อนๆคงจะเห็นแล้วนะครับว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีความห่วงใยในพระสงฆ์นิกรของพระองค์อย่างแท้จริงวันนี้ผมต้องขอตัวไปก่อนสวัสดีครับสนับสนุนข้อมูลโดย สสวท.